สวัสดีค่ะพี่น้อง อยู่กับสาวอุบลคนสำโรงค่ะพี่น้องมื้อนี้มาสวัสดีปีใหม่นะคะ พี่น้องพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เริ่มต้นสิ่งดีๆ กับวันที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนอ่า มีความสุขเนาะค่ะพี่น้องเนาะมีความสุขร่างกายสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ มื้อนี้สาวอุบลคนสำโรงก็ อ่ามาอวยพรให้ทุกคน ปังๆเนาะค่ะพี่น้องกาสวัสดี เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เขามาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะให้กำลังใจสาวอุบลคนสำโรงแล้วก็กับน้องบอสสวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับขอบคุณขอบคุณทุกคนที่เขามาให้กำลังใจค่ะพี่น้อง สาวอุบลคนสำโรงกะ มาสวัสดีปีใหม่พี่น้องเฮาให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ความรุ่งเรืองทำทำธุรกิจหยังหรือเฮ็ดหยังก็ขอให้ราบรื่นให้สมดังปรารถนาค่ะพี่น้อง ตอนนี้ <laughs> คือยังฉลองกับพี่น้อง ปีใหม่นี่เสียงเพลงยังเต็มอยู่ค่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เลยออกมาอวยพรให้ทุกคน ให้มีความสุขมากๆ ให้คิดสิ่งใดก็สมดัง ใจนะคะพี่น้อง เฮ็ดจังใดก็ เฮ็ดจังใดก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนให้ก้าวผ่านเอ่อสิ่งที่ผ่านมาจากปีเก่าก็ปล่อยว่างไปค่ะพี่น้อง เริ่มต้นสิ่งดีๆ กับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าค่ะพี่น้อง อ่าอยากให้พี่น้องเฮาทุกคนกลับมาเอ่อ กลับมามีกำลังใจและก็กลับมา สู่ต่อเอ่อสู่ต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> เอ่อก็ นี่ก็คือแรงบันดาลใจค่ะพี่น้อง แรงบันดาลใจ ให้กับทุกคนค่ะพี่น้อง ก็ส ก็ท่านแม่นจังไดก็ สู้ไปด้วยกันนะคะพี่น้องเด้อสู้ไปด้วยกัน เริ่มต้น เอ่อวันที่หนึ่ง สิ่งดีๆ พบเจอแต่สิ่งดีๆ และมีความสุขโชคดีตลอดทั้งปีค่ะพี่น้องเนาะและก็เจริญเอ่อเจริญรุ่งเรืองตลอดทั้งปีเฮงๆปังๆ แล้วก็มีความสุขมากๆในปีนี้ค่ะพี่น้อง เอ่อ จัง พี่น้อง มีเสียงเพลงเข้ามาดีกีตาร์นี่ยัง โอ้ยน้องกับพี่น้องนี่นี่ก็อยู่ทงหน้ากับพี่น้องนี่นี่นี่อยู่ทงหน้ามื้อนี้จะมาเอางัวกับพี่น้อง แต่ว่า <laughs> มีเสียงเสียงเพลงดังค่ะพี่น้อง จังไดก็ขอ อ่า ขอกำลังใจอ่าขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนก้าวเดินผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะจังไดสาวอุบลคนสำโรงกับสีสวัสดีพี่น้องเฮาทุกคนสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เต้น สักหน่อยค่ะ อยู่ทุ่งนาอากาศดีค่ะ